มาดูโจทย์ความน่าจะเป็นนะครับไม่ยากเลยข้อนี้บัตรสีแดง5ใบนะครับมีหมายเลข 1-5 น้ำเงิน7ใบนะครับก็มีหมายเลข 1-7 น้องเอมสุ่มหยิบบัตร2ใบ นะจากบัตรสีแดง1ใบและสีน้ำเงิน1ใบ มาสร้างเป็นเลข2หลัก ความน่าจะเป็นที่เอมจะได้เลข2หลักเป็นเลขคู่นะครับ คุยกันก่อนนะลูกนะ บางคนบอกอู้พี่ไม่เห็นต้องอธิบายอะไรเว่นเวอร์เลย หยุดเถิดอานนท์นะเลขจะคู่จะคี่ดูแค่หลักหน่วยนะลูก นะพี่เคยเจอแล้วเล่นคู่ทั้ง2หลักเลยไม่ใช่นะครับ นะเลขคู่ดูแค่หลักหน่วย เหมือนเดิมโจทย์ความน่าจะเป็นเนี่ยเวลาหาเนี่ย นะครับหนูต้องหา sample space ก่อน และเนื่องจากงานนี้นะครับ บัตรมันมี2สี นะ sample space ก็เขียนเป็น2กรณีละกัน นะขี้เกียจเขียนเวอร์กรณีที่1กรณีที่2บรรทัดเดียวเลย นะกรณีแรกคือ หลัก10เป็นสีแดงและหลักหน่วยเป็นสีน้ำเงิน กับกรณีที่2หลัก10เป็นสีน้ำเงินหลักหน่วยเป็นสีแดง อย่าลืมนะครับ sample space คือเซตของผลลัพธ์ทั้งหมดเลย นะที่เกิดจากการทดลองสุ่ม ภาษาอังกฤษเขาเรียก all possible outcome นะ outcome <laughs> นะแบบสำเนียงกระแดะมากเลย outcome นะ all possible outcome นะครับผมสีแดงมี5ใบ สีน้ำเงิน7ใบ อ๋อแปลว่าถ้าวางแดงไว้หลัก10น้ำเงินไว้หลักหน่วย จะสร้างได้ทั้งหมด35แบบ กรณีที่2ครับน้ำเงินหลัก10 7แบบนะเพราะน้ำเงินมี7ใบแดงหลักหน่วย นะได้อีก5แบบ นะ7 5 3 5เหมือนกัน นะครับแปลว่า all นะ all possible outcome นะเป็นได้ทั้งหมด70แบบ นึกภาพออกปะ นะครับต้องแยกเป็น2กรณีนะครับขี้เกียจเขียนแบบกรณีที่1กรณีที่2นะโจทย์ง่ายๆ นะอย่าไปเวอร์ รีบๆทำแล้วเดี๋ยวเอาเวลาไปทำข้อยากๆมาดูเหตุการณ์ที่เราสนใจครับ เหตุการณ์ที่เราสนใจก็ต้องวิเคราะห์2กรณีเหมือนตอนวิเคราะห์ sample space อะ กรณีแรกก็คือแดงอยู่หลัก10น้ำเงินอยู่หลักหน่วยกรณี2ก็คือน้ำเงินอยู่หลัก10แดงอยู่หลักหน่วย แต่งานนี้อย่าลืมนะครับเหตุการณ์ที่เราสนใจว่าจำนวนที่ได้ต้องเป็นจำนวนคู่ ทันปะ คือกรณีแรกเนี่ยมาอย่างกรณีแรก น้ำเงินที่อยู่หลักหน่วยเนี่ยจะต้องเป็นเลข2หรือ4หรือ6เท่านั้น นึกภาพออกไหมลูก นะแปลว่าเลือกน้ำเงินหลักหน่วยได้แค่3วิธี ส่วนแดงหลัก10เป็นเลขอะไรก็ได้ครับ1ถึง5ได้หมดเลย นะอย่างที่พี่หนึ่งบอกเลขจะคู่จะคี่ดูแค่หลักหน่วย ทันปะ กรณีที่2มาดูแดงที่หลักหน่วยก่อน แดงที่หลักหน่วยก็ต้องเป็นเลข2หรือเลข4เท่านั้นไม่มีเลข6นะลูก นะเพราะแดงเนี่ยมีแค่1ถึง5ฟังทันปะ นะใครฟังทันนี่ถือว่าเก่งมากแล้วนะเนี่ย เพราะข้อนี้พี่หนึ่งแกล้งบอกเลยว่าแกล้งเขียนแบบหยาบๆนะไม่ยอมเขียนละเอียดละเอียด ให้หนูฝึกทักษะการฟัง นะเขียนแบบหยาบๆนะจงใจเลยนะใจร้ายเขาได้ใจร้าย <laughs> แดงหลักหน่วยไปได้กี่วิธีครับ2วิธีเพราะต้องเป็นแดงเลข2หรือแดงเลข4เท่านั้น ส่วนน้ำเงินหลัก10เป็นเลขอะไรก็ได้ครับเต็มๆครับ7ตัว1ถึง7นะแค่เนี้ยน้องเอมเขาก็จะได้เลข2หลัก นะครับที่เป็นเลขคู่หรือจำนวนคู่แล้ว15บวก14ได้29จบ นะข้อสอบง่าย และเป็นข้อสอบช้อยด้วยทำแล้วสบายใจ นะครับถ้าหนูไม่โดนเขาหลอกนะครับมันก็จะมีช้อยให้ดูนะว่าถูกหรือไม่ถูกไม่ถูกก็คิดใหม่ แค่นั้นเองพอได้ปะ เซฟครับเอาเวลาไปทำโจทย์ข้อยากดีกว่าผ่านไปครับข้อ13ตอบ29ส่วน70